บ่ได้ยินข่าวว่าจะสั่นดิ เพิ่นว่า ฝนตก <laughs> เพิ่นว่าฝนตกฝนสาดครับ
ฝนสาดครับ ครับ
คนลอยนอนข้างหนึ่ง ฝนสาดข้างเมียนอนครับคนลอยก็นอนจังซั่นล่ะบ่
ครับ ฝนสาดครับนอนไม่ได้ครับผม
แม่นบ่
ครับผมเมียเพิ่นให้ครับก็เลยเดี๋ยวเขาไปนอนบ้านขึ้นครับ
<laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้นะครับผม หลังจาก หลายวันแล้วนะครับผม เราก็เดินทางนะครับ มาหา สาวสวยนะครับ น้ำหวานของเรานะครับผม นี่ครับ ตอนนี้น้ำหวานนะครับก็อยู่ เชือกเดียวนะครับผม นี่นะครับ ตอนเย็นๆนะครับผมควานลอยนะครับ ก็ได้อาบน้ำนะครับให้กับน้ำหวาน อาบน้ำให้น้ำหวานนะครับผม นี่นะครับผม น้ำหวานก็ได้กินหญ้าเนเปียนะครับวันนี้นะครับผม ตอนเย็นๆนะครับ ควานลอยก็ได้ จุดไฟนะครับผมเพื่อไล่ยุงให้กับ น้ำหวานของเรานะครับผม ช่วงนี้นะครับเป็นหน้าเกี่ยวข้าวนะครับ นี่เดี๋ยวมาคุยกับควานลอยนะครับผม
สวัสดีครับ
นี่ ไม่เห็นหน้าเห็นตาหลายวันนะครับผม
ครับผม ช่วงนี้ฤดูการเกี่ยวข้าวครับ ขึ้นว่าภาษาเล่าวกับตาเขาเขาขึ้นเล่าครับผม
เขาคือเล่าเนาะ
ครับผม
เป็นจะได้สบายดีบ่ควานลอย
สบายดีครับผม
สบายดีเนาะ
ครับ
โอ้เห็นเงียบๆดอกบ่เห็นโทรหาคนหลังแกเสีย เขาว่าเป็นจะไดเนาะอยู่ดีสำบายได้เฮียนหลังใหญ่
สบายดีครับผม
เพิ่นว่า ได้เฮียนให้ลูกสาวหลังบักใหญ่เพิ่นว่า
แต่น้อยไฟเพิ่นกับสีแจ้งครับน้อย
แม่นบ่
ครับ
โอ้คือเขาซาสิคือติด
อันนี้เข้ากัน
ติดสามเสาเลยตัวนี้
สามเสาครับผม
โอ้ครับ ถือว่า อ่าดีเนาะ
ครับ
ได้ แสงสว่างให้กับ อ่าบ้านพังน้ำหวานเนาะ
ครับผม
แจ้งแห้งบ่เฮ้ยจะได
แจ้งอาจจะ แจ้งออกไปทางหลายบัวครับผม ถ้าต้องหัดมาใหม่ครับ
หันมาใหม่
คือตัวกลางนะครับ
ไอแดดบ่เฮ้ยจะไหนต้องใส่แดดบ่เฮ้ย
ครับต้องใช้แดดครับผมเพิ่นว่า มีแดดว่ามีแดดก็สร้างครับผมติดที่เก่าครับเพราะว่าเขาได้ติดแล้วครับ เพิ่นว่าถึงสีมีพายุเข้ากะ
โอ้
สว่างคือเก่าครับ
ก็คือว่า ตอนแดดนี่เพิ่นเก็บไฟไว้แล้ว
ครับเพิ่นชาร์จไฟไปแล้วครับ
ครับ ชาร์จไว้แล้วเป็นจังไดน้ำหวานเฮาสำบายดี
สบายดีครับผม
ครับบ่ได้พ่อหน้าพ่อตาหลายเที่ยเนาะหลายโดนมือโดนเว้นครับ
ครับผม ว่าสิย่างไปเล่นน้ำเพื่อนๆเนี่ยคุยเพื่อนเพื่อนกะหนีครับผมหนีไปอยู่สนามบินเบิดครับ <laughs> อยู่ผู้เดียวสิครับผมอยู่กับดอกเมยครับผมสองเชือกครับ
พอดีสถานการณ์น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆพี่น้องน้ำขึ้นเรื่อยๆครับก็เลย อ่าหมู่พวกเพิ่นก็น้ำสร้างเนาะ
ครับ
น้ำสร้างขึ้นไปอยู่ สนามบินครับ
ไปอยู่ที่สูงครับ
ครับวันนี้ก็น้ำหวานเพิ่นก็เฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านเรียบร้อยเพิ่นก็อยู่เขาอยู่เฮียนเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง เป็นจังไดเรื่องการสารเฮา
สารเท่ากับ ยังคงที่คือเอาครับผม
ยังคงที่คือเก่าเนาะ
ครับ
แต่ยังขาดอีก
ครับ ครับ
ทางสร้างเพิ่นว่าจังไดล่ะเพิ่น คือบ่ทันเห็นเพิ่นเก็บสายฟืนสายไฟเพิ่นรอเฮาบ่เฮาจังได
ทางสัตว์ เพิ่นล่อครับผมเพิ่นล่อว่าเฮาว่าเฮาติดต่อกันศาสตร์ครับผมเพิ่นก็เลยบ่ทันได้เก็บสายไฟครับ
อ๋อนี่นะครับ
ครับ
พุ่นครับสายไฟพี่น้อง สายไฟอยู่กองน้ำพุ่นครับเพิ่นต่อมาเพื่อสิมาเฮ็ดบ้านพังน้ำหวานนี่แหละครับ มองนี้ก็สิมองให้น้ำ ให้เพิ่นกินน้ำครับเพราะว่าเพิ่นสิกินน้ำประปาพี่น้อง พูนเพิ่นสิดึงสายไฟมาแต่พูนล่ะครับผม นี่ก็สิเป็นหมองรับหมองนอนเนาะคนมอดว่าจะไหนครับ
ครับ
โอ้คือแต่งตัวปันพ่อใหญ่เสียมื้อนี้แหม
มาแต่ยากนี่ครับเอาเขาขึ้นเราครับ
โอ้เขาคือเล่าเนาะ
ไปคนแก่งนี่แหละครับไปซอยครับ
ครับ
เพื่อนไปซอยครับ
โอ้สำบายดี
ข้าไปภารกิจครับ
อันนี้ก็น้องนุ่งครับผม ซื้อจะไหนน้อง
แบ็คครับ
น้องแบ๊กครับผมแต่ก่อนเคยอยู่น้ำกันกับคนหลักครับ
เพิ่นเพิ่งมา
อยู่เชียงใหม่
เพิ่นเพิ่งมาจากสิงคโปร์ครับ
<laughs> นี่ครับ โอ้ยยังรูปรอคือเก่าเลยพี่น้องไม่ได้เห็นโดนแล้ว เป็นปีสองปีแล้วครับที่กับไอ้คนแบกครับแต่ก่อนเพิ่นไปอยู่น้ำไอ้ ควนบุญหลายครับเป็นพี่น้องกันเนาะ
เป็นร้าน
เป็นหลานครับเป็นหลานควนบุญหลาย ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปหาสาวสวยเฮา ยามขึ้นนี่ก็ต้องใส่สูใส่ปอกไว้เนาะคนลอยเนาะ
ครับผมต้อง เพื่อครับผมเตรียมไว้ป้องกันครับพี่น้องครับ
เซฟไว้ เพราะว่าไอ้ แถวแถวไอ้บ้านของน้ำหวานนี่เพิ่นมีหญ้าปลูก
ครับ เพิ่นมียาปลูกแล้ว
เต็มเลยเนาะครับเนาะ
ครับผมแล้วก็มีไฮหน้าครับผมเฮา
ครับ
ถ้าวันรถไปขาดไปก็
บอกง่ายๆว่า
เสียหายครับผม
เสียหายของผู้อื่นเพิ่นเนาะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวสิเป็นเรื่องเป็นความกัน
ครับ
นะครับ ต้องเซฟไว้พี่น้อง
เสียไปครับผม
ก็ถือว่า หมองรับหมองนอนมานอนซุมื้อบ่คนลอย
ครับมาเป็นบางมือครับผมมือใดฝนมาตกกับมาครับ
เอาเอามื้อนั้นผมได้ยินไอ้ ก้นหญิงเพิ่นว่า ก้นลอยพาเพิ่นมานอนอยู่
ครับผม
ในซุ้ม
มัน
ในบ้านของพังน้ำหวานนี่เพิ่นว่าเอาเต็นท์สนามมากางบ่
ครับผมมานอนได้เกือบอาทิตย์หนึงแล้วครับผม
บ่
ครับพอดีว่าฝนตกครับผม ประมาณสามสี่ทุ่มครับผมนอนบ่ได้ครับผมก็เลยตกเขานอนอยู่บ้านครับ
ผมบ่ได้ยินข่าวว่าจังซั่นดิ เพิ่นว่า ฝนตก <laughs> เพิ่นว่าฝนตกฝนสาดครับ
ฝนสาดครับ ครับ
คนลอยนอนข้างหนึง ฝนสาดข้างเมียนอนครับคนลอยก็นอนจังซั่นล่ะบ่
ฝนสาดครับนอนบ่ได้ครับผม
แม่นบ่
ครับผมเมียเพิ่นให้ครับผมเลยเด็กเขาไปนอนบ้านขึ้นครับ
บ่ <laughs> คนลอย ฝนบ่ได้สาดฟังข้างคนลอยครับพี่น้อง
ครับผม
สาดข้างเมียครับคนลอยก็นอนซื่อๆเลยแล้ว <laughs> ก็เลย กะเป็นธรรมดาเนาะคนลอยเพราะว่าบ้านสร้างเนาะบ่แม่นบ้านคนเนาะก็สิเฮ็ดสูงแน่เพื่อเพิ่นยื้อมือยื้อหยังถึงเนาะ
ครับ ครับ
ครับ ยื้อมือยื้อหยังถึงเฮาก็ ก็ต้องเซฟไว้เนาะ
ครับผม
ครับ นี่ก็ถือว่า โอ้ยแข็งแรงเลยเนาะคนลอย
แข็งแรงครับผม
วางพายุวางหันเป็นจังไดล่มมามี
บ่มีปัญหาครับ
บ่มีปัญหาบ่
ครับผม
มีโยกมีเยกอีหยังแน่บ่
บ่ครับผม
บ้านของเพิ่นนี่
บ่มีครับ
บ่มีเนาะ
ครับ
ถือว่า ดีเนาะ
ครับผมดีครับผม
แต่ว่าก็สิขาดแน่แต่กันสาดแล้วเนาะ
ครับ
ครับ ยามเช้านี่เป็นจังไดแดด แดดส่องบ่
ยามเช้าแดด จะส่องมาทางทิศตะวันออกครับ
ตะวันออกก็คือทางไอ้น้ำหวานยืนพุ่นเนาะ
ครับผม
ครับ
จะส่องมาประมาณ ถึง เกือบเที่ยงครับผมจะคอยมีลมครับ
จักจักสิมีห่ม
แม่นครับผม
เอากะยามใบกับทางพี่ก็สิบ่ส่องคือกันติ
ซองเพื่อนครับผม
เอาเฮ็ดจังไดบัดนี้
ยาม ครับยามบ่ายฟังผีกับซองประมาณ บ่ายสามโมงครับผมซองถึงหน้าบ้านครับ
แต่ก็เว้าซื่อๆว่าการเฮ็ดกันศาสตร์ของ ของบ้านของน้ำหวานนี่ ถึงว่าบ่มีฝนกะกะแดดคือเก่า
ครับผมแดดที่เก่าครับ
แดดคือเก่าเพราะว่า
เพราะว่าสูงครับผม
สูงเนาะ
ครับ
ถ้าแม่นต่ำกว่านี้กะ กะสิบ่มีแดด
ครับผมบ่มีแดดครับ
แต่ว่า เฮาก็ต้องเฮ็ดสูงไว้เนาะ
ครับ
บ้านสร้างก็ต้องสูงจังซี่
เมียนครับผม
แต่ว่าก็รอเบิ่งเนาะ
ครับ
ถ้ามี เอฟ ซี ท่านใดเพิ่นอยากสมทบครับ ร่วมกับบ้านพังน้ำหวานแล้วพี่น้อง บางเทีย ควรรักก็อยากชี้แจงให้พี่น้อง ได้ฮู้จักครับว่า อ่าเป็นฟ้าเป็นฝนกะกะสาดแน่ครับยามฝน
ครับผม
แต่ว่าคันบ่ยามฝนกะแดดละพี่น้อง
แดดครับแดดไล่เอาครับผม
ครับ เป็นธรรมดาครับเพราะว่าเฮียนเพิ่นมันสูงครับ สูง กับบรรยากาศก็เป็นตะยูอยู่เด้พี่น้องนี่
อยู่ครับผมร่มเบิดมือครับพี่น้องครับ
เป็นจะไดยุ่งยามค่ำยามคืนยุ่งหลายบ่
ยามค่ำยามคืนนี่ยุ่งหลายครับผม
หลายอยู่เนาะ
ยุ่งหลายครับ
เพราะว่าหนาเกี่ยวเขาเนาะ
ครับหนาเกี่ยวเขาครับผมต้องจุดไฟ เบิดคืนครับผม
อ๋อครับ เป็นธรรมดาเนาะ
ครับผมแต่ท่านบ้านเพิ่นก็
ผมว่า
ปลอดภัยอยู่แล้วนะ
ให้คนลอยนี่ ขุดลักไอ้ ขึ้นซะครับนี่ ขุดลักขึ้นแล้วมา
เดี๋ยวเขาต้อง อันนี้ก็นะครับผมต้องมี การสาดก่อนครับเขาจังสี่การระยะใดครับผม
อ๋อครับ ก็ให้มีการสาดก่อนเนาะเพราะว่า คันแม่นเฮาเอามาผูกสองเชือกสร้างใหญ่ๆคือกันนี่ก็ ก็ฮอดกันเนาะคนลอยเนาะ
ทอดกันครับผม
เพราะว่าสร้างก็ต้องบ่ให้ฮอดกันเนาะ
ครับ
ครับเป็นธรรมดาครับผม เป็นจะไดอาการของ น้ำหวานไปเบิ่งเบิ่งเพิ่นเป็นจะไดนมใหญ่ขึ้นบ่
ครับผม ง่ายขึ้นปกง่ายขึ้นกว่าเก่าครับ
ได้ได้เท่าไหร่แล้วครับปี
ใน
ปีจักเดือนแล้ว
ปีสปีสามเดือนครับ
สามเดือนสี่เดือน
ครับสามเดือนครับผม
ย่างสี่เดือนเนาะ ไปไปชมเบิ่งคนเลย นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับบ่ได้มาหาน้ำหวานโดนพี่น้องสาวขนตายาวของเรานะครับผม นี่ ยังสุขภาพร่างกายก็ยังแข็งแรงคือเก่าแล้วพี่น้อง อ่ายังน่าฮัก สำหรับ อาควานและ เอฟ ซี เหมือนเดิมครับผม มื้อนี้ควรรักกับมา อาคำแล้วพี่น้อง เริ่มสิคำแล้วครับ ก็อาจสิมืดแน่ครับเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันเนาะครับเนาะเพราะว่า บางเทีย อ่าควรรักก็ มีเวลามาเย็นๆครับจนสิคำนี่แหล้วพี่น้อง อ่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับเด้อที่เข้ามารับชมครับผม อ่าคลิปของช่องสีดอขุนเงินนี่แหละครับผม เฮาก็สิอัปเดตอาการของพังน้ำหวานการเป็นอยู่นะครับ วัฒนธรรมหลายๆอย่าง เผยแพร่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมครับผม เดี๋ยวเฮาก็มาล่อรุ่นกันครับว่าน้องน้ำหวานสาวสวยขนตายาวเฮา อาสิ ได้ทายาทออกมาเป็น อ่าสร้างไพ่หรือสร้างพังครับผมเดี๋ยวมาล่อรุ่นกันครับอีกบ่จักกี่เดือนพี่น้อง อดใจรอครับผม ครับก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อเข้ามาติดตามครับ ช่องสีดอขุนเงินครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกด subscribe แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องครับ ของควรรักอีกช่องนะครับผม ช่องช้างวัฒนธรรมนะครับสีดอขุนเงินนะครับผม ฝากเข้าไปกด subscribe นำในเด้อพี่น้องสวัสดีครับ